คุณนรกมลนะคะ แฟนรายการของเราบอกว่าเวลาอยู่กับคนที่ทะเลาะกันค่ะคุณหมอ คนที่เขาทะเลาะกันหรือเขาเถียงกันรุนแรงนะคะ ก็คือทะเลาะกับคนอื่นมา แล้วเราเนี่ยอยากจะทำหน้าที่เป็นผู้รับฟังเพื่อให้เขาระบายความอัดอั้นความคับแค้นต่างๆ แต่พอทำไปแล้วตัวเองกลับรู้สึกหดหู่ไปกับความขัดแย้งนั้นด้วย มันแปลว่าเรายังไม่พร้อมหรือไม่เหมาะที่จะทำหน้าที่ผู้รับฟังหรือเปล่านะคะ ควรจะฝึกยังไงดีคะคุณหมอ
โอ้ค่ะ ในทางกลับกันเลยค่ะ ต้องบอกว่านี่คือผู้ฟังที่ดีที่สุด เพราะมีความพร้อมใจที่อยากจะช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในความพร้อมที่สุดนั้น อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเราเหมาะสมที่สุดด้วยคุณลักษณะแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
พร้อมด้วยใจ แต่ยังคงต้องเพิ่มประสบการณ์ในการวาง นะคะ อันนี้เป็นบทที่1ของการเรียนจิตแพทย์เลยนะคะ การเรียนรู้ว่าความเข้าใจ
ค่ะ
นะคะ ความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ แต่เป็นกลางนั้นเป็นอย่างไร
ค่ะ
เราต้องไม่เจ็บปวดไปกับคนที่กำลังบอกเล่า มิฉะนั้นแล้วเราจะไม่เหลือเรี่ยวแรงในการช่วยเหลือเขาได้
อืม
ถ้าเราถูกครอบงำความรู้สึกจนหมด เราจะคิดเหมือนเขาตัดสินใจเหมือนเขา ซึ่งก็แปลว่ามักจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่เป็นกลาง เราจะไม่สามารถมองเห็นทางเลือกหรือว่าบริบทอื่นๆได้
ค่ะ
เพราะเราคล้อยตามเขาไปเรียบร้อยซะแล้ว เพราะฉะนั้นบทที่1อันนี้ใกล้เคียงกับการฝึกอุเบกขาธรรมมากเลยค่ะ ฟังแล้วก็โอ้เขาทุกข์
ค่ะ
แต่เขาทุกข์แปลว่าเราต้องนิ่ง และมองเห็นความทุกข์นั้น โดยไม่เป็นทุกข์ตามไปด้วย
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้อาศัยการค่ะ
นะคะ
ถ้ารู้สึกล้า
ลองฝึก
ไม่ไหว ก็ต้อง
ค่ะ
ที่ปรึกษาเพิ่มเติมอีกเช่นกันนะคะ แต่พอฟังไปสักระยะหนึ่งแล้วถอดใจออกมาเป็นฟังกระโดดเข้าไปฟัง
ค่ะ
เจ็บปวดไปด้วยแล้วก็กระโดดมาสักแป๊บหนึ่ง กระโดดเข้าไปใหม่ สักระยะหนึ่งเนี่ย เราจะแข็งแรงขึ้น และยิ่งพบว่าการที่ฟังแล้วถอยมาเป็นเนี่ย จะเกิดประโยชน์มากกว่า เราก็จะมั่นคงในทิศทางนี้มากขึ้น เหมือนกับที่บรรดาจิตแพทย์มืออาชีพจริงๆเขาเป็นกันนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวอย่าลืมนะคะ 1323 โทรศัพท์มาปรึกษากันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ทุกข์เอง หรือเป็นผู้ที่ฟังคนอื่นแล้วทุกข์ก็ตามค่ะ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะท่านนี้บอกว่าเป็นซึมเศร้าค่ะคุณหมอเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็กินยามาหลายปีแล้วยังไม่หายเลยจะทำยังไงต่อไปดีคะ
หมอน่ะเสียใจมากเลย เวลาคนกินยาโรคเบาหวาน แล้วต้องกินไปเรื่อยๆแต่น้ำตาลดีเชียวนะ
เราต้องกินไปเรื่อย
ไม่บ่นอะไรก็กินไปเรื่อยๆเชื่อฟังคุณหมอ หรือเป็นความดันโลหิตสูง
ๆค่ะ
พอกินยาปุ๊บความดันก็ดี แล้วก็กินไปเรื่อยๆ ก็ไม่เห็นบ่นอะไรเลย แต่พอกินยาซึมเศร้าแล้วอะอาการดีขึ้น
ค่ะ
จะต้องกินต่อ หลายๆคนก็จะบ่น หมอแอบน้อยใจนะคะ
อ๋อ
ก็ แล้วโรคซึมเศร้าเป็นโรคเรื้อรัง ไม่ใช่โรคที่แบบ
ค่ะ
คิดไปเองแล้วก็เลยกลุ้มใจกินยาแล้วจะหายคิดแล้วหายกลุ้มใจแล้วก็หยุดยาได้ไม่ใช่ โรคซึมเศร้าเนี่ยกว่าจะบอกว่าเป็นโรคคือสารเคมีในสมองมันรวนไปพอสมควร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดต้องกินยาประมาณ 6 เดือนนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะลดยาปรับยาปรึกษาคุณหมอได้ เวลาที่อาการคงที่แล้วคุณหมอจะ ลดยาลงให้เหลือน้อยที่สุด เท่าที่จะเพียงพอต่อการคุมอาการ จะได้เห็นโลกสดใสมีพลังกันนะคะ
ค่ะ ค่ะนะคะก็ฝากคำถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เออพอคุณหมอไปเปรียบเทียบกับพวกโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ยว่าเออมันทำให้เราเข้าใจกระบวนการรักษามากขึ้นเลยนะคะเพราะว่ามันคือหนึ่งในโรคเรื้อรังเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะคะแล้วก็น้องนราดลนะคะน้องนราดลบอกว่าสวัสดีครับพี่วันอาจารย์แปมพี่หมออัมพรนะคะพี่หมออัมพรเลยนะคะ
เป็นพี่พี่
วันนี้ต้องขออภัย <laughs> วันนี้ต้องขออภัยที่มาช้านะคะพอดีไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็เลยเพิ่งจะมาดูรายงานตัวละเอียดดีมากเลยนะคะขอแชร์ประสบการณ์นะคะของตัวผมเองนะคะย้อนกลับไปเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยเคยเป็นนักร้องประจำของโรงเรียนสมัยมัธยมนะคะแล้วก็ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีเด็กรุ่นน้องนะคะประถมบ้างอนุบาลบ้างเนี่ยเข้ามาหาตลอดเลยขอให้ร้องเพลงให้ฟังนะคะเวลาน้องๆเข้ามาหาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าจิตใจเนี่ยมันอุ่นใจมากนะคะมีกำลังใจใจอิ่มฟูนะคะยิ่งกว่าได้เซรั่ม <laughs> มาช่วย ดูแลจิตใจซะอีกโอ้ยน่ารักมากคือจริงๆไอ้การทำให้คนอื่นมีความสุขเนี่ยมันเหมือนยาใจใช่ไหมคะคุณหมอ
จริงเลยค่ะ มีความหมายมากนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องใช้ยาใจนั้นอย่างเป็นประโยชน์
ค่ะ
อย่า ถ้าสมมติว่าเรามีความสุข แล้วก็ทำให้เราพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ขณะเดียวกันก็ต้องคอยเตือนตัวเองเสมอค่ะว่า เราก็ยังคงมีจุดอ่อนอีกมากมาย ที่จะต้องปรับตัว และถ้าหากว่ามีใครมาชี้จุดอ่อนนั้น อย่าปล่อยให้ตัวเองเปราะบางนะคะ แต่หมอเชื่อค่ะว่าน้องเขาเรียกเราว่าพี่หมอแล้วน้องธนิกนะคะ
พี่หมอค่ะ
ก็ยังมีจุดแข็งอื่นๆที่ยังพัฒนาต่อได้นะคะ ดีใจด้วยค่ะ
คุณหมอคะมีคำพูดของคุณหมอประโยคหนึ่งที่วันเนี่ยจดจำขึ้นใจมากสมัยที่เราจัดรายการวิทยุนะคะดูแลสุขภาพจิตด้วยกันเราเขียนลงใน Facebook เลยนะเพื่อให้ทุกปีเนี่ยมันกลับมาเตือนนะคะเพราะว่ามันชอบคำพูดของคุณหมอประโยคนี้มากมันขอปิดท้ายแล้วให้คุณหมอพูดถึงคำพูดนี้ คุณหมอเคยพูดไว้ในรายการวิทยุว่าชีวิตที่สมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง คนที่เพียบพร้อมทุกสิ่งก็อาจจะถึงเวลาจบชีวิตของตัวเองได้เหมือนกันใช่ไหมคะคุณหมอมีอะไรที่อยากจะขยายความสักหน่อยไหมคะ
ค่ะจริงๆแล้วคงเป็นประโยคที่ทุกวันนี้ก็ยัง
อืม
เชื่อเช่นนั้นอยู่นะคะชีวิตไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วเราทำทุกวัน
อืม
ดีขึ้นอันนี้เป็นประโยคหนึ่งที่ คุณครูประจำชั้นของหมอท่านหนึ่งนะคะไม่รู้ท่านอาจจะฟังอยู่ก็ได้ท่านเคยพูดไว้ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่วันหลังที่เรามองย้อนกลับมา จะไม่เสียดายเวลาที่ผ่านไป นะคะทำให้ดีที่สุดไม่ได้แปลว่าจะต้องเพียบพร้อม
ค่ะ อา
นะคะ กว่าวันเดิมๆได้เสมอ และในวันที่หกล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาให้ได้การหกล้มนั้นก็เป็นประสบการณ์ดีๆที่ทำให้เราเก่งและเราแกร่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันค่ะฝากทุกท่านไว้
ค่ะ นะคะก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะแล้วก็ถ้าวันไหนที่มันเจอวันไม่ดีก็คิดถึงวันต่อไปเพราะว่ามันต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่เป็นวันที่ดีของเรานะคะเราก็มีหน้าที่ที่เราจะต้องอยู่ต่อไปเพื่อรอพบเจอวันที่ดีๆของเรานะคะในอนาคตนะคะเราไม่รู้หรอกอนาคตมีอะไรรออยู่นะคะแต่ก็ขอให้ทุกคนได้ไปเจออนาคตของตัวท่านเองด้วยนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่วันนี้เข้ามาอยู่ในไลฟ์นะคะของสบายดี 45 plus แล้วก็ขอบคุณกรมสุขภาพจิตด้วยนะคะที่สนับสนุนให้มีมองชีวิตมีชีวานะคะที่เรามาคุยกันเรื่องของสุขภาพใจเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยติดตามได้ทั้ง2แฟนเพจนะคะกรมสุขภาพจิตแล้วก็สบายดี 45 plus แฟนเพจและ YouTube ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณอย่างยิ่งนะคะแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมสุขภาพจิตค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ มองชีวิต มีชีวา ที่สบายดี 45 plus สนับสนุนโดย กรมสุขภาพจิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี 45 plus ค่ะ